สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดขนมเส้นน้ำยากัน น้ำยาปลาทูเนาะ อันมีอะไรบ้างอะ ใส่ปลาทู
ค่ะ ปลาทู
คุณกับคุณจอย ปลาทูอยู่ไหนเอ่ย เอาปลาทูใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว มีกระชาย มีพริก มีหอมหัวแดง มีอันเนี้ยก็ มีตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ที่ในการส่วนผสมของการทำขนมจีน วันนี้คำขวัญพาสวบนะ โอ๊ย ไม่ใช่ บ่แม่น คำขวัญพาซิม
พาซิม
จะมาเฮ็ดขนมเส้นแล้วก็แซ่บๆ ให้น้องๆ ได้กินกัน
เครื่องเคียงค่ะ เครื่องเคียง
เครื่องเคียง อันนี้เป็นเครื่องเคียง มีผักต่างๆ นานาชนิด วันนี้ผักอาจจะไม่เยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปตลาดนะครับ เราก็เลยต้องนั้นมาเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันอีกว่าวิธีการทำทำยังไงต่อไป โอเค Let's go โอเคครับ อันนี้เราใส่น้ำปลานิดหน่อย เพื่อป้องกันการไม่เค็มนะ แล้วก็ เดี๋ยวรอมันฟดนะ มันบุบบับบุบบับ
เครื่องนะคะ
อันนั้นไปเลย ฝาหม้อไปใส่เด้อ เดี๋ยวเรา อันหนาวนั่นให้พี่เนี่ย เออ นั่นน่ะ เอามากินอันนี้ก่อน
กินเมี่ยงรอ
แซ่บ กินเมี่ยงรอ แซ่บอีหลีพี่น้อง
ตอนปลาแดก
ตายแล้ว ข่อย
อุ้ย พูดเพราะๆ ตอนปลาแดกซะ
ข่อยก็ได้กิน
กินเมี่ยงอีหยังจ้า
เมี่ยงบักตำยาน
แต่คนไทย
เป็นตอนเป็นตอนพร้อม ก็แปลกก็พูด แซ่บพี่น้อง อันนี้เป็นตอน พี่น้อง เออ เป็นตอน แซ่บอีหลี นั่นแหละ อีสานพาสวบค่ะ เยี่ยม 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 ขนมเส้นแซ่บแฮง
เปิดหมดเลยมอส
สวัสดี น้ำยาสูตรตอนในไทย มาเด้อพี่น้อง แซ่บแฮง
แซ่บอี
คำขวัญพาสวบนะครับ สวบจะกินอย่างเนี้ย โอ้ย เอา
เออ แค่นี้ สว่างแล้ว
อ่ะ
ก็นี่หมูเธอเนี่ย
แซ่บแฮง เยี่ยม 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 เยี่ยม
พี่เสียงข่อยนะ จ้องข่อยนะ
เยี่ยม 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 คุณลี คุณลีแกได้น้ำอะไร
เอามาให้พี่
จ้อยนะ เอาแก้วเลยเหรอ
หนูได้น้ำโค้กแล้ว
ได้น้ำโค้กเลย ไม่ ครูลีไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว ครูไม่เอา หยับไป หยับ หยับ เอากัน
กินเลยนะ ขนมเส้นได้หรือยัง
อย่าบัง
โอ้ ลืม ลืม sorry sorry ปลาแดก
เรื่องกระแซ่บแต่ใส่ของฟรีกินแซ่บเบิด
แซ่บบ่ลูก
นี่เด้อค่ะ กินเลยค่ะ แซ่บค่ะ เอาถ้วย เอาจาน
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เอาไว้นี่ก็ได้
มันเค็มใช่ไหม หรือไม่เค็มอร่อยอยู่เนาะ
พอดี
พอดีแล้วเนาะ
คืนนี้ว่าจอย ว่าเห็นไลน์บอกจอยว่า โอเค อยากกินขนมเผ็ดว่ะ